จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 112 บทประพันธ์ของคนพลัด ถิ่น ตอนที่เจ้าหลอมรวมจิตเพลิงดาราฟ้าออกมา เจ้าเคยกอดข้าแน่น และแผ่นหลังข้าก็มีแต่รอยข่วนของเจ้าทั้งสิ้น <laughs> หลัวซิวหัวเราะในลำคอ ซึ่งทำให้อู่เซียนเซียนอดหัวเราะตามไม่ได้และใบหน้าของนางก็พลันอดที่จะแดงขึ้นมาไม่ได้ อู่เซียนเซียน ยื่นฝ่ามือออกมาข้างหนึ่ง ดวงตากลมโตจ้องมองหลัวซิวกระหมิง ก่อนที่นางจะแลบลิ้นใส่เขาพลางหัวเราะเสียงใสเปลวไฟนี้ทรงพลังมากท่านระวังด้วย พูดจบบนฝ่ามือของนางก็ปรากฏเปลวไฟสีน้ำเงินขึ้นมาทันที หลัวซิวมองจิตเพลิงดาราฟ้าด้วยความพิจารณา เขารู้ได้ว่าอู่เซียนเซียนสามารถควบคุมพลังจิตเพลิงได้ชำนาญมาก เพราะแม้ว่านางจะปลดปล่อยเปลวเพลิงนี้ออกมา แต่อุณหภูมิภายในห้องกลับไม่ร้อนขึ้นเลยสักนิด ชายหนุ่ม พลันยื่นมือออกไปคว้าจับเปลวเพลิงสีน้ำเงินนั้น อู่เซียนเซียนกำลังจะร้องอุทานด้วยความตื่นตกใจ แต่สิ่งที่ทำให้นางประหลาดใจกว่านั้นก็คือหลัวซิวไม่เป็นอะไรเลย นางเริ่มสงสัยว่าจิตเพลิงดาราของนางไม่มีความร้อนเหลืออยู่แล้วอย่างนั้นหรือ ท่านเป็นอะไรหรือไม่ ใบหน้าของอู่เซียนเซียนปรากฏความวิตกกังวลข้าไม่เป็นอะไรหลัวซิวยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะปลดปล่อยจิตเพลิงเทียนหยางของตนออกมา เปลวเพลิงสีน้ำเงินในมือของเขาถูกห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงที่ดูธรรมดาไร้พิษภัย แต่หลังจากนั้นเปลวเพลิงทั้งสองชิ้นก็เริ่มประสานตัวเข้าหากัน อู่ซุนเซียนเบิกตาโตอย่างตื่นเต้น นางรู้ว่าหลัวซิวมีฝีมือไม่ธรรมดา เห็นได้จากการที่เขาฝึกวิชาเทพวิหกเพลิงจูเสวียสำเร็จ เมื่อเห็นเปลวไฟของเขารวมตัวเข้ากับเปลวไฟของนางเช่นนั้น อู่เซียนเซียน ก็เริ่มสงสัยขึ้นมาแล้วว่าหลัวซิวอาจเป็นผู้มีจิตเพลิงด้วยเช่นกัน จิตเพลิงดาราฟ้าดูดซับจิตเพลิงเทียนหยางของเจ้า ซ้ำจิตเพลิงเทียนหยางยังยอมให้ดูดซับโดยไม่ต่อต้านอีกด้วย หลงเสวีอี้พูดขึ้นมาด้วยความประหลาดใจ ซูเมเหยา และไปโยโย่ก็ให้ความสนใจเช่นกัน เปลวเพลิงสีน้ำเงินเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงอ่อน นี่เป็นการยกระดับขึ้นไปอีก เปลวเพลิงที่แข็งแกร่งมากกว่าสีน้ำเงินก็คือเปลวเพลิงสีม่วง หลังจากดูดซับพลังจากจิตเพลิงเทียนหยางเข้าไป จิตเพลิงของอู่เซียนก็กลายเป็นสีม่วงขึ้นมาแล้ว หลัวสิวและอู่เซียนต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น จิตเพลิงเทียนหยางได้ฉายาว่าเป็นราชาแห่งจิตเพลิง นี่ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอันใด สมกับข้าคิดเอาไว้จริงๆมังกรชนิดข้าเช่นนี้ช่างฉลาดล้ำกว่าผู้ใดนัก เสียงใสของสาวน้อยหลงเซเวอี้กล่าวออกมาด้วยความภาคภูมิใจ เพิ่งมาพูดในบัดนี้หรือ ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกแล้วหลัวซิว ใช้พลังจิตสื่อสารขัดคอหลงเซเวอี้อย่างร้ายกาจ หลัวซิวปล่อยเปลวไฟกลับไปหาอู่เซียนเซียน และนางก็สามารถดูดซับพวกมันกลับเข้าสู่ร่างกายได้อย่างง่ายดาย หลัวซิวท่านเองก็มีจิตเพลิงเหมือนกันหรือ อู่เซียนเซียนกระซิบถามด้วยสีหน้าประหลาดใจ หลัวซิวพยักหน้าด้วยความที่อู่เซียนเซียนเอง ก็มีจิตเพลิงเช่นกัน ดังนั้นการบอกนางจึงไม่ใช่ปัญหา จิตเพลิงของท่านแข็งแกร่งยิ่งนักถึงกับช่วยให้เปลวไฟของข้ายกระดับขึ้นได้ ดวงตาของโอเซียนเป็นประกายระยิบระยับ รอยยิ้มพิมพ์ใจปรากฏขึ้นบนใบหน้า นางรู้สึกยินดีกับหลัวซิวที่เป็นนักหลอมโอสถผู้มากพรสวรรค์ หากไม่มีจิตเพลิงคงน่าเสียดายแย่ ถ้ามีเวลาข้าก็อยากหาวิธีช่วยให้จิตเพลิงของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าเราจะทำได้อย่างไรล่ะหลัวซิวยกมือขึ้นเกาคางพลางใช้ความคิด หัวใจของโอเซียนเซียน รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาในทันที ขณะตอบกลับเป็นน้ำเสียงที่อ่อนโยน ถ้าเรื่องนี้รบกวนท่านมากเกินไปก็ลืมไปเถอะ ข้ามีแค่จิตเพลิงนาราฟ้าก็เพียงพอแล้ว เดี๋ยวข้าก็ไปเอาโอสถที่ข้าหล่อมาให้ท่านช่วยประเมินดูก็แล้วกัน ในขณะที่อู่เซียนเซียน กำลังจะหมุนตัวกลับไป หลงเสี่ยวอี้ก็พันเสแสร้งแกล้งเลียนเสียงของหลัวซิวพูดขึ้นมาว่า พวกเราอาจใช้วิธีการประสานกายเพื่อรวมพลังดูก็ได้นะ จะว่าเราควรทดลองดูหรือไม่ หลัวซิว ที่กำลังเค้นสมองความคิดอย่างจริงจัง ได้ยินเสียงดังนั้นก็ไม่แตกต่างจากสายฟ้าฟาด เขาเคยคิดถึงวิธีนี้อยู่เหมือนกันแต่ก็คิดอยู่เฉยๆนึกไม่ถึงนะว่า หลงซิเวอี้ก็คิดเรื่องสัปดนขึ้นมาได้ แต่นอกจากนางจะคิดได้แล้วก็ยังแกล้งเลียนเสียงคำพูด ต่อหน้าอู่เซียนเซียนอีก เช่นนี้ ภาพลักษณ์อันบริสุทธิ์ผุดผ่องเขาไม่เสียหายยับเยินแล้วหรือ เจ้ามังกรตัวแสบ บิดาเจ้าคงเป็นมังกรที่ต่ำช้า ถึงได้ส่งแต่ความคิดไร้ยางอายเหล่านี้มาให้เจ้า หลัวซิว ตวาดกลับไปด้วยฉุนเฉียวผ่านกระแสจิต เมื่ออู่เซียนเซียนได้ยินคำพูดของเนียวซิว นางก็ถึงกับตกตะลึง เนื่องจากไม่คิดว่าหลัวซิวจะเสนอวิธีการอันตรงไปตรงมาเช่นนี้ และนี่คงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แก่นางอย่างแน่นอน ใบหน้าของอู่เซียนขณะนี้แดงระเรื่อไปถึงใบหูแล้ว บรรยากาศ เต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วนใจขึ้นมาในพริบตา หลัวซิววันนี้อยากจะจับหลงเสวีอี้มาตีก้นเสียให้เข็ด แล้วดูว่าหลังจากนี้ นางจะกล้าพูดก่อกวนเหลวไหลอันใดอีกหรือไม่ หลัวซิวกระแอมไอสองครั้งเพื่อกลบเกลื่อนว่าเซียนเซียน เอาโอสถที่เจ้าหลอมให้ข้าดูหน่อยสิ รอสักครู่โอเซียนเซียน ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ทั้งสองต่างก็เข้าใจกันและกันได้โดยทันทีว่าให้ลืมเรื่องโง่ๆนี้ไปเสีย เมื่อเห็นว่าไม่มีปัญหาอันใดแล้วหลัวซิวจึงระบายลมหายใจออกมาแรงๆเจ้ามังกรน้อยคราวหน้าอย่าได้คิดก่อกวนผู้คนใหญ่โตเช่นนี้อีก นี่เจ้าเกือบทำให้ข้าเดือดร้อนแล้วเชียวละ นี่ภาพลักษณ์บริสุทธิ์ของข้า ถูกเจ้าย่ำยีครั้งแล้วของเราไม่รู้จักจบสิ้นเสียที เจ้า อย่างกับเจ้าเนี่ยบริสุทธิ์ผุดผ่อง ครั้งก่อนเจ้ายังแปลงร่างเป็นนกน้อย เข้าไปแอบดูผู้โสตานอาบน้ำอยู่เลยอีกอย่าง นี่เป็นข้ากำลังสร้างโอกาสอันดีงามให้เจ้าอยู่ต่างหากล่ะ โอ้เซียนเซียนชอบเจ้า หากเจ้ารุกต่อไปอีกสักนิด นางอาจตอบตกลงแล้วก็ได้เจ้านี่มันช่างโง่จริงๆโอกาสมีตรงหน้าแล้ว จะปล่อยให้หลุดมือไปเสียได้ หากเรื่องนั้นสำเร็จลุล่วง เจ้ากำลังถือว่าจะได้ผ่อนคลาย ก่อนเดินทางไปดินแดนรกร้างใต้ยังไงเล่า หลัวซิว ไม่รู้จะตอบกลับอย่างไรดี แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจคือเขาไม่ควรมอง หลงซิวอี้เป็นเพียงเด็กน้อยอีกต่อไป เพราะดูนางจะมีประสบการณ์ด้านการรับมือสตรีมากกว่าเขาเสียอีก มังกรตัวส่วนใหญ่นี้นิสัยเจ้าชู้ และดูเหมือนเจ้าตัวน้อยนี่ก็คงได้รับการสืบทอดมาจากบิดาของนาง หลัวซิว เจ้าต้องระวังให้ดี สักวันเจ้าอาจโดนมังกรน้อยกินจนไม่เหลือแม้แต่กระดูกแล้ว ซูมาเหยา พูดจบด้วยน้ำเสียงที่จริงจังพร้อมกับหัวเราะคิกคักตามหลังเสียอย่างนั้น หลัวซิว ได้แต่คลุกรุ่นอยู่ในใจแล้วกล่าวว่าสักวัน พวกท่านต่างหากที่จะถูกฆ่ากินจนไม่เหลือแม้แต่กระดูก บัดนี้ เขารู้แล้วว่าจิตเพลิงเทียนหยางของตนเอง สามารถช่วยให้จิตเพลิงอื่นๆยกระดับขึ้นมาได้ เพียงแต่เขายังไม่พบวิธีการที่เหมาะสมมิฉะนั้น เขาก็จะช่วยเหลือผู้อาวุโสตัน และอู่เซียนเซียน ยกระดับจิตเพลิงของพวกนางให้แข็งแกร่งมากกว่านี้ อู่เซียนเซียน หยิบโอสถที่นางหลอมออกมาให้เขาดู และหลัวซิวก็อดประหลาดใจไม่ได้นี่เป็นยาสัจธาตุเจ้าหลอมเองหรือ หลัวซิว รับยาสัจธาตุเม็ดหนึ่งมาพิจารณาโดยละเอียด คุณภาพยอดเยี่ยม ไม่ทราบว่าเจ้าหลอมได้กี่เม็ดต่อหนึ่งเตา ได้แค่3 เม็ดเท่านั้น อู่เซียนเซียนกล่าว แม้คำตอบจะถ่อมตัว แต่เมื่อเห็นสีหน้าประหลาดใจของหลัวซิว นางก็รู้สึกมีความสุขอย่างยิ่ง หลัวซิว หัวเราะในลำคอ ข้าเองหลอมได้5 เม็ดต่อหนึ่งเตา เจ้ายังต้องพยายามอีกหน่อย หากเจ้าหลอมได้5 เม็ดเมื่อไหร่ ข้าจะนำสมุนไพรมาให้เจ้า และจะฝากเจ้าด้วยหลอมยาสัจธาตุให้ข้าด้วย โอสถที่หลอมได้4 เม็ดต่อเตาจะเป็นของข้า ส่วนที่เหลือเจ้าเก็บไว้เป็นค่าตอบแทน ถ้ากระหลอมล้มเหลวก็ถือว่าข้ารับผิดชอบเอง หลัวซิว มีสมุนไพรสำหรับการหลอมยาสัจธาตุจำนวนมาก แต่เขา ไม่มีเวลาที่จะ หลอมอีกแล้ว เพราะเวลาเขาหลอมโอสถเขาก็จะหลอมแต่โอสถสร้างฐานปราณ หรือโอสถชั้นสูงกว่าเท่านั้น จึงจำเป็นต้องหาผู้ช่วย และอู่เชียนเชียนก็มีความเหมาะสมโดยเฉพาะเมื่อนางมีจิตเพลิง ซึ่งทำให้โอสถที่นางหลอมมีคุณภาพสูงล้ำ หากนางพยายามอีกนิด การหลอมให้ได้5 เม็ดต่อ1เตาย่อมไม่ใช่ปัญหา เซียนเซียน เจ้าหลอมโอสถระดับวิญญาณชั้นสูงชนิดอื่นได้หรือไม่ หลัวซิวถามขึ้นมาอีกครั้งอู่เซียนเซียนส่ายหน้า นี่เป็นขีดจำกัดของข้าแล้ว แต่ก็จะพยายาม หากวันใดข้าสามารถหลอมยาสัจธาตุได้5 เม็ดต่อ1เตา ข้าจะช่วยหลอมโอสถให้ท่านแน่นอน หลัวซิว พูดคุยอยู่อู่เซียนเซียนอีกหลายเรื่อง รวมถึงแบ่งปันเคล็ดลับการหลอมโอสถของตัวเองให้นางเรียนรู้ นอกจากนี้ยังตัดสินใจ มอบสมุนไพรสำหรับหลอมยาสัจธาตุให้นางเอาไว้100 ชุด ไม่ว่า1เตาเจ้าจะหลอมได้กี่เม็ด เจ้าก็เก็บเอาไว้1 เม็ด ส่วนที่เหลือเอามาให้ข้า ถือว่าเจ้าช่วยข้าหลอมโอสถ ไม่ทราบว่าเจ้าพอใจค่าตอบแทนนี้หรือไม่ หลัวซิวถามยิ้มยิ้ม เขารู้เลยว่าอู่เซียนเซียนขาดแคลนวัตถุดิบสมุนไพร แต่เขาเองไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้ ย่อมต้องพอใจอย่างยิ่ง ข้าจะพยายามหลอมให้ได้มากที่สุด อู่เซียนเซียน พูดด้วยความยินดี มันไม่ง่ายเลยที่จะได้รับงานอันประเสริฐเช่นนี้ โดยทั่วไป นักหลอมโอสถก็มักจะเก็บโอสถบางส่วนไว้เป็นค่าตอบแทนอยู่แล้ว นางเพิ่มหลอมยาสัจธาตุสำเร็จได้ไม่นาน ก็มีผู้คนมาว่าจ้างให้ช่วยหลอมอีกชุดใหญ่ นี่คือสิ่งที่นักหลอมโอสถระดับ3หลายคนต้องอิจฉา3 วันต่อมา เป็นช่วงเวลาผ่อนคลายสำหรับศิษย์ที่จะเดินทางไปดินแดนรกร้างใต้ นอกจากหลัวซิวที่ดูปลอดโปร่งโล่งใจ คนอื่นๆ ก็จะมีความวิตกกังวลอยู่เล็กน้อย ด้วยนอกจากจะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายในดินแดนรกร้างแห่งนั้น พวกเขายังต้องหลบเลี่ยงการตามล่าจากเหล่าศิษย์ลัทธิมารที่แข็งแกร่งอีกด้วย เมื่อศิษย์10 คนมารวมตัวกัน หยุ่นเสี่ยวเตา ซึ่งปกติมีนิสัยร่าเริงตลอดเวลากลับมีสีหน้าที่เคร่งขรึม เขาเอ่ยทักทายหลัวซิวเพียงเล็กน้อยก่อนจะนั่งนิ่งเงียบไป ส่วนสมาชิกร่วมคณะการเดินทางที่เหลือ ก็มีอาการเงียบขรึมไม่ต่างกัน กู่ตงเฉิน นำฐานโลหะขนาดใหญ่ออกมา ก่อนบอกให้หลัวซิวและคนอื่นกระโดดขึ้นไป เมื่อทุกคนขึ้นไปยืนอย่างมั่นคงแล้ว ผู้เป็นเจ้าสำนักจึงควบคุมให้ฐานโลหะ บินขึ้นฟ้าด้วยความเร็วอย่างน่าตกใจ ที่เห็นนี่คืออาวุธวิเศษใช่หรือไม่ หลัวซิวถาม ขนาดสังเกตเส้นอักขระวิญญาณบนฐานโลหะที่มีความสลับซับซ้อนจำนวนมาก หลังเริ่มศึกษาตำราการหลอมศาสตราวุธ หลัวซิว ก็พอมีความรู้เรื่องนี้อยู่บ้างถูกต้อง ของสิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิแห่งอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์ นางขูดรีดข้าน่ะไปไม่น้อยเลยทีเดียว กู่ตงเฉินตอบด้วยสีหน้าที่เจ็บใจ หลัวซิวอดหัวเราะอยู่ในใจไม่ได้เพราะไม่คิดว่าเหลียวเหม่งเอ๋อผู้งดงาม ก็จะเป็นแม่ค้าหน้าเลือดเช่นกัน พวกของกู่ตงเฉินย่อมรู้ดีว่าหลัวซิว มีเกาะวัชระเต่าทมิฬ และมีดาบใหญ่ทรงพลังและปีกเพลิงจูชิเวลอยู่กับตัว ถ้าเกิดอะไรขึ้นหลัวซิวย่อมสามารถหลบหนีเอาตัวรอดได้อย่างไม่มีปัญหา ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจให้ชายหนุ่มแยกตัวออกไปทำภารกิจล่าศิษย์ลัทธิมารเพียงลำพัง ไม่ต้องอยู่ร่วมกับสหายทั้ง9 คนแล้ว ความรวดเร็วของฐานโลหะ แม้จะน่าประทับใจ แต่ยังสู้ปีกเพลิงจูชีเวียของหลัวซิวไม่ได้ ชายหนุ่มสังเกตเห็นว่ากู่ตงเฉิน ต้องใช้พลังปราณมหาศาลในการควบคุมฐานโลหะ ขณะที่ลูกศิษย์คนอื่นๆต่างก็แยกย้ายกันไปนั่งสมาธิ หลับตาปรับสภาพร่างกายกันในความเงียบ ดินแดนรกร้างใต้ ซึ่งอยู่ห่าง ทางทิศใต้ของสำนักไทอู่ มันคือพื้นที่ลึกลับซึ่งแม้แต่คนระดับกู่ตงเฉินก็ยังไม่กล้าเข้าไปที่นั่นโดยพลการ ฐานโลหะต่อเนื่อง บินเป็นเวลา3 วัน กระทั่งมาลอยตัวอยู่เหนือภูเขาสูงลูกหนึ่ง ลานกว้างบนภูเขามีผู้คนมารวมตัวกันอยู่แล้ว เห็นได้ชัดว่านี่คือจุดที่กำหนดไว้สำหรับนัดรวมพล พอเรามาถึงแล้วกู่ตงเฉินกล่าว ลูกศิษย์คนอื่นลืมตาขึ้นจากการนั่งสมาธิ แม้จะยังมีความกังวลใจอยู่เล็กน้อยแต่การเตรียมพร้อมก็ช่วยให้จิตใจของเขาสงบลง สำนักใหญ่ก็คือสำนักใหญ่ย่อมมาช้าสุดเสมอ เสียงเย้ยหยันพลันดังขึ้น นี่คือเสียงของถังอี้เฉาลูกศิษย์ของสำนักเฉินอู่ ซึ่งเคยเกือบถูกเหลอซือสังหารมาแล้ว เมื่อได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แววตาจะเป็นประกายด้วยจิตสังหารทันที เมื่อเหลอซิว และพวกก้าวลงจากฐานโลหะ ก็เพราะว่าลูกศิษย์จากสำนักอื่นๆทุกคนมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้ว ส่วนผู้ที่มาด้วยย่อมต้องเป็นผู้มีอำนาจในสำนักบางท่านเป็นเจ้าสำนัก บางคนก็เป็นผู้อาวุโส หลัวซิว มองเห็นหลิวหมิงเอ๋อ และต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามีหลู่มึงหยาพร้อมด้วยหลิงโยหลานยืนอยู่ในกลุ่มของลูกศิษย์ที่มาด้วย หลู่มิงหยา สวมชุดรัดรูปสีดำ ในขณะที่หลิงโยหลานสวมเกราะสีดำดูเป็นหญิงแกร่ง แม่นางน้อยทั้งสองไม่ลืมที่จะโบกมือทักทายเขาด้วยความดีใจเมื่อหันมาเห็น หัวหน้าสำนักตันเชียงเถาหยวนไม่ได้มาเอง แต่กลับส่งฮาวาเชียงเย่มาเป็นตัวแทนทางภารกิจ แสดงให้เห็นถึงสถานะอันสูงส่งของนางในสำนักตันเชียงเถาหยวน แต่อย่างไรก็ตาม ฮาวาเชียงเย่ไม่ได้ชายตามองหรือทักทายหลัวซิวเลยสักนิด นางทำเหมือนว่าพวกเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หลัวซิว ลอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก หากฮาวาเชียงเย่ทักทายเขาก็อาจทำให้เขามีปัญหาได้โดยเฉพาะเมื่อรูบิงหยาและหลิงโยลานก็อยู่ที่นี่ด้วย ผู้นำสำนักปราบอสูร เป็นชายร่างใหญ่ลักษณะคล้ายโคถึก ขณะที่หัวหน้าเกาะเหยียนหวา เป็นชายหนุ่มผู้สูงสง่าผิวขาวสวมชุดขาว มีสุภาพอ่อนโยนส่งผลให้ลูกศิษย์หญิงจากสำนักอื่นหลายคนต้องรอบมองเขาอยู่บ่อยครั้ง ส่วนสำนักอ้าวเจี้ยน เป็นชายวัยกลางคนที่ดูสง่างามเช่นกัน แต่งกายด้วยชุดเรียบง่าย แต่ก็มีความภูมิฐานเขาสะพายกระบี่ไว้บนแผ่นหลัง ในกลุ่มลูกศิษย์ที่ติดตามมาเปลวซิวสังเกตเห็นการจิ๋วเจี้ยน ซึ่งก็เคยมีเรื่องบาดหมางกับเขาในเมืองซวงเจี้ยนมาแล้ว หยุนเสี่ยวเตา และจูหลง รู้สึกอิจฉาหลัวซิวขึ้นมาทันที ด้วยเห็นว่าทั้งคู่ ลูมิงหยาและหลิงโยหลาน ต่างก็ส่งยิ้มหวานให้กับหลัวซิว พวกเขายิ่งเชื่อมั่นในคำพูดของซิวที่ว่าหลู่มิงหยาเป็นภรรยาของเขาส่วนหลิงโยหลานก็เป็นน้องสาวร่วมสาบานกับเขา ทางฝั่งลูกศิษย์ของหุบเขาปิ่นเปิง ก็มาพร้อมกับเปลวเหมิงเอ๋อ หุบเขาปิ่งเฟิง และอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาช้านาน นี่จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอันใด พี่น้องทุกท่าน พวกเราทุกคนมาที่นี่ย่อมไม่อยากแพ้ให้แก่พวกลัทธิมารใช่หรือไม่ หากเราพ่ายแพ้ทุกสำนักก็ต้องมอบทรัพยากรให้กับพวกมัน และพวกมันเข้มแข็งมากขึ้น มันก็จะกลายเป็นภัยคุกคามต่อพวกเรา ข้าคงไม่ต้องอธิบายอันใดให้แก่พวกเจ้าให้มากความอีกแล้ว กู่ตงเฉินกล่าวเสียงดัง หลัวเซอมีความสามารถที่ทุกคนรู้ประจักษ์แต่เขามีความบาดหมางอยู่กับลูกศิษย์บางสำนัก ซึ่งเป็นความบาดหมางที่เขาไม่ต้องการให้เกิดขึ้น แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้พวกท่านคงรู้เรื่องนี้ดีกว่าข้า แต่เขาไม่ควรอยู่รวมกลุ่มกับพวกเราเด็ดขาด ครั้งก่อนเขาสังหารศิษย์ลัทธิมารในเมืองซงเอี้ยนไปอีกเก็บนับร้อยคนในกลุ่มนั้นมีผู้ที่อยู่แดนสัญยุทธระดับ5ไป2คนระดับ3ระดับ2และระดับ1รวมแล้วอีก10กว่าคน ฝ่ายมาร จึงโกรธแค้นเขายิ่งนักหากเขารวมอยู่กับพวกเรา ผู้อื่นก็อาจตกอยู่ในอันตรายไปด้วยเจ้าสำนักอ้าวเจียนกล่าวด้วยเสียงที่เย็นชา เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดเหล่านี้ ลูกศิษย์หลายคนก็อดสูดลมหายใจเข้าลึกๆไม่ได้นับว่าหลัวซิว เป็นยอดฝีมือที่แท้จริง อาศัยเพียงคนเดียวก็สามารถสังหารฝ่ายมารได้มากมายถึงเพียงนี้หลิงโยหลานกลับไม่พอใจนักเพราะนางเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง พี่ปีหยา ตอนนั้นข้าก็สังหารพวกฝ่ายมารแดนสัจยุทธระดับ5ไปคนหนึ่ง แต่เจ้าสำนักเอาเจียนไม่เห็นพูดถึงข้าบ้างเลยหลิงโยหลานทำหน้ามุ่ย ตัวนางเองและลู่หมิงหยาฝึกฝนมาด้วยกัน จึงกลายเป็นสหายสนิทกันไปโดยปริยาย แม้พวกนางจะมีนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน แต่ทั้งสองก็รู้สึกเหมือนกับว่าพวกตนน่าจะมาพบเจอกันให้เร็วกว่านี้ ข้าขอพูดให้ชัดเจน หากเข้าไปอยู่ในแดนรกร้างใต้แล้ว มีผู้ใดกล้าทำร้ายหลัวชิวก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือน ข้าก็จะพาผู้โสในสำนักไปกวาดล้างพวกมันให้หมดสิ้น น้ำเสียงที่เย็นชาและดุดันของกู่จงเฉิน เปี่ยมล้นไปด้วยจิตที่สง่า ทำให้ผู้คนรับฟังหนาวสะท้านไปถึงขั้วหัวใจ ในขณะนี้หลัวซิวถูกตั้งค่าหัวไว้สูงลิบถึง15 ล้านถึกวิญญาณ กู่ตงเฉินเกรงว่าอาจจะมีลูกศิษย์จากสำนักฝ่ายธรรมะด้วยกันเอง ลอบทำร้ายหลัวซิวเขาจึงต้องเตือนดักคอพวกนั้นเอาไว้ก่อน และเขาไม่ได้พูดล้อเล่น หากมีผู้ใดในสำนักฝ่ายธรรมะลงมือโจมตีหลัวซิวจริง กู่ตงเฉินก็ต้องไปถล่มสำนักของพวกมันผู้นั้นอย่างแน่นอน